มา
อ๋อ ติโต
เอาให้กองหัก <laughs> หลักไปซื้อ
จะเอาเงินไว้ใส่
เงิน ในถุงนั่นแหละ เสื่องไว้
มีไพ่พร้อม พี่น้อง
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีตอนแลงพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ห้องครัวคือเก่า
<laughs> โดย
สิมาแกงหน่อไม้สู่กินพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ คิดอยากจะเป็นแนวใด ต้มไว้หน่อไม้ทงเนาะ นี่ อ้ายเก่งสิลงมือพี่น้อง เพราะว่าเฮาน่ะบ่ฮู้รสชาติเลยว่าเป็นแนวใด <laughs> เพิ่นสิแกงให้กินมื้อนี้ มีแต่สิให้เพิ่นซิมหั้นแหละ แล้วก็เพิ่นปรุงอิหยังให้พี่น้องเด้ มีอันผักขะแยงพี่น้อง แล้วก็หมากเผ็ดดิบ แล้วก็มีเห็ด อันเห็ดกระแด้งเนาะ เห็ดหยังเกาะเฮาเอิ้นบ้านเฮานะ
เห็ดบด
เห็ดบดหั้นแหละพี่น้อง มีน้ำยานางพร้อม แล้วก็ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกตวงๆ <laughs> ปลาแดกเข้มข้น เย็นน้ำออกก่อนเนาะ เฮาต้มไว้แล้วก็พากันอาบน้ำพี่น้อง ก็ล้างโตซื่อๆ ให้เก่งเพิ่นอาบ เพิ่นบ่ได้เป็นไข้ ได้บ่
ใกล้ ใกล้ผา
หน่อไม้มันบ่ออก
ออกซะนี่แหละ
ถอกใส่หม้ออันหนึ่งนั่นก็ได้ ไว้อัน ล้างนั่นล้างนี่ หน่อไม้ถุงกะเบิดแล้วพี่น้อง ยังถุงเดียว <laughs> แกงกินตลอดเลย ช่วงหลังๆ นะกะ คิดอยากเนาะ แต่ว่ากินข้าวบ่ได้พี่น้อง เจ็บกระเพาะ ก็เลยว่าสิลองแกงหน่อไม้กินเบิ่งฮ้อนๆ เนาะ บ่ได้ใส่ปลาพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นต้มเนาะ เพิ่นสิต้มกินเพิ่นว่า มันยังอยู่ดอก แต่ว่ากินบ่ได้ เฮาบ่สบาย แล้วก็รสชาติมันอาจจะบ่นะปานใดพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ได้กิน หลายเติบเนาะ
แม่น
มันก็คือสิออกส้มๆ แหน่หั้นแหละพี่น้อง บ่โดนปานใด เฮาต้มก็ได้
น้ำยานางนี่ใส่ไปเลยเนาะ
แม่น ใส่เลย บ่ตำข้าวเบือก่อนบ่
จ้ะ ตำข้าวเบือถอดใส่ตำลังก็ได้
ได้ๆ เบิ่งเฮาสิ
ตักเอาในหม้อไว้
เดี๋ยวสิใส่เห็ดเลยเนาะ
แม่น ใส่เลย
เห็ดนี่ก็ใส่ลงเลยพี่น้องนี่
ข้าวเบือแล้วจังตักเอามาล้าง เอานี่ใส่ไปเลย
ໝາກເຜັດນີ້ຢາກໃສ່ກໍໄດ້. ນີ້ ຖອກໃສ່ເລີຍ. ໃສ່ເລີຍກໍໄດ້ ໃສ່ອີກ. ໄວ້ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
ໄວ້ໃສ່ນີ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຢາກຕັກ ເອົາມັນຕັກຍາກ.
ມີຜັກຂະແຍງພີ່ນ້ອງ ໄວ້ໃສ່ຮອບສຸດທ້າຍນີ້. ແກງໜໍ່ໄມ້ທົ່ງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍແຊບໄດ໋. ຄິດຢາກ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິກິນກັບເຂົ້າໄດ້ບໍ່. ເຈັບຄໍແລ້ວກະເມື່ອຍໆແດ່ພີ່ນ້ອງ ເລີຍວ່າຊິລອງກິນເບິ່ງ ເພາະມັນບໍ່ເມື່ອຍ. ນີ້ເຮົາຕ້ອງໃສ່ເຂົ້າເບືອພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າທີ່ເຮົາໄປສີຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທາງອ້າຍພາມີເພິ່ນໄປສີຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງນີ້. ມັນບໍ່ຢາກງາມປານໃດ ແຕ່ວ່າອ່ອນຢູ່ ຕອນເພິ່ນໄປເຮັດນາຫັ້ນແຫຼະ.
ໃສ່ເບິດເນາະ ໝາກເຜັດນະ.
ແມ່ນ ເບິດເລີຍ.
ບໍ່ເຜັດຕິເນາະ.
ຄືຊິບໍ່ເຜັດດອກ.
ເອົາເບືອໄດ້ ເອົາໜຽວບໍ່?
ເອີ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ.
ມັນຈະໜຽວບໍ່?
ບໍ່ມັກໜຽວ. ເຮົາຊິຄົນ ມີແຕ່ຊິໃຫ້ເພິ່ນຊິມພີ່ນ້ອງ. ວ້າ ຫຼາຍເຕີບແລ້ວນີ້. ບໍ່ມີອັນເຄື່ອງນັ້ນໃສ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເພິ່ນຕຳເຂົ້າເບືອແລ້ວກ່ອນເນາະ. ແກງໜໍ່ໄມ້ໄດ້ມື້ນີ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້ກິນໄດ້.
ຢູ່ບ້ານເພິ່ນກໍແກງພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ກິນປາດອກ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້.
ແມ່ນ ທາງບ້ານອ້າຍເກັ່ງນະພີ່ນ້ອງ ກິນອັນແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ປາເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຕະຫຼາດມັນໄກພີ່ນ້ອງ ບ້ານເພິ່ນນະ. ເຮົາເວົ້າອັນ
ແບບວ່າເພິ່ນເຄີຍໃສ່ແຕ່ປາຊະ. ວ່າຊິໃສ່ຊີ້ນສ່ວນນ້ອຍ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຕໍ່ໃຫ້ມີກໍສ່ວນຫຼາຍໃສ່ປາຫຼາຍກວ່າ.
ປາມັນກໍຊິເປັນທຳມະຊາດເນາະ.
ແມ່ນ.
ລອງເບິ່ງວ່າຊິເປັນແນວໃດ.
ຄົກກໍໃຫຍ່ໆ ຍໍກິນບໍ່ໄດ້.
ຄົກນ້ອຍກໍເອົາໄປເຮັດກິນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມີຫຼາຍອັນເນາະ ກໍເລີຍໃສ່ຕົວນ້ອຍເອົາ. ນີ້ ຕົບທ້າຍດ້ວຍຜັກຂະແຍງພີ່ນ້ອງ. ຍັງບໍ່ທັນໃສ່ປາແດກໄດ໋ນີ້ ເຮົາຊິໃສ່ອັນນີ້ກ່ອນ ເອົາເຂົ້າເບືອລົງກ່ອນ ຢ້ານບໍ່ອັນນັ້ນ. ຕິໂຕ ຫຼາຍເຕີບ. ໃສ່ປາແດກເລີຍກໍໄດ້. ເກືອ ແປ້ງນົວ ອັນນີ້ນະ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້. ໃສ່ປາແດກລົງໄປ. ຍັງບໍ່ມີຮູ້ສຶກກິ່ນຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຊື່ໆຢູ່. <laughs> ໃສ່ແປ້ງນົວເນາະ ບັດນີ້ກະຜົງຊູລົດ.
เฮาคนนี่พี่น้องคือย้านข้าวเบื่อไหม้ก้นหม้อเนาะ อ้อตอนใหญ่แฮง
มาเด้อพี่น้อง
เราต้องคนก้น
กินพวก
บ่มีหยังใส่หลายพี่น้อง ส่ำแกงหน่อไม้ละล่ะ เห็ดก็บ่แนมบ่เห็นซ้ำ <laughs> แต่คิดอยากเนาะก็เลยแกงกินลองเบิ่ง หลายเติบแล้วนี่ถุงหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆนำกัน สดฮ้อนๆพี่น้อง คือสิไคแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ลองเบิ่ง ถ้าใส่ผักขะแยงพี่น้องบัดนี้
หวานบ่
พอและหลายบ่บ่จัก
พี่น้องสุกแหละเตรียมใส่ผักขะแยง
ผักขะแยงหอมๆ ใส่หลายๆเลยจั่งหอมคัก โอ้ อายถ้วนๆเลยพี่น้อง
มา
ติโต สดเข้าไปบาดหนึ่งยาวๆแล้วพี่น้องนี่ <laughs> แหบคอคัก มีแต่ผักขะแยงพี่น้องแล้วก็เห็ดน้อยหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้นำกัน บ่ได้คิดอยากปลาอิหยังเลยพี่น้องได้มาก็ไว้ให้แม่เฒ่ากิน อ้ายเก่งเพิ่นก็บ่อยากเพิ่นว่า บ่ปิ้งกินบ่
บ่ มื้อหน้าพุ่นล่ะ
มื้อหน้าก่อน นี่เราก็ไว้ให้ผักขะแยงมันโยบหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปกินเนาะบัดนี้ ว้าติโต ปวดบวกบวกล่ะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้องมื้อนี้อ้ายเก่งฝีมือเพิ่นเด้อนี่ <laughs> เป็นจั่งใดซิมดูนะ เอาบ่วงน้อยมาดู เบิ่ง ใส่บ่วงให้เราก่อน
เอา
เดี๋ยวสิติด
มันบ่หลาย
วัดนำกัน คักได้พี่น้อง ตักกินบัดนี้ ฮ้อนๆพี่น้อง <laughs> พ่อครัวนี่ <laughs> แกงหน่อไม้พี่น้อง นี่ มีแต่หน่อไม้สดๆ บ่มีอันผักรวมมาใส่ปานใดพี่น้องเอ้ย
เห็ดก็หายเห็ดก็ได้
แนมบ่เห็นเลย <laughs> ไปพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ มาพี่น้องบัดนี้กินข้าวเด้อ แกงหน่อไม้พี่น้อง ถ้วยเดียวเลยนี่ถ้วยใหญ่ ลองมาก่อนพี่น้องสิเป็นแนวใด ผักขะแยงหลายเนาะ เป็นจั่งใด
ครับ
แซ่บ ข้าวก็สิเป็นสีนี้พี่น้อง สีแดงๆเนาะ ข้าวบ่อยากงามปานใดแต่ก็อ่อนอยู่ แพงพี่น้องข้าวก็บ่ไหวซุมื้อนี้ เปล่าบ่แม่น 800,000 หัวแล้วนี่เนาะ
แม่น
เบิดพี่น้องบัดนี้ มันก็ใส่หลายอย่างพี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดก็คือแต่เก่าคือกันแหละ ทุ่มเททุกอย่างเลยพี่น้องทางอ้ายเพิ่นก็จนบ่มีเวลาเฮ็ดแนวอื่น แต่เก่าก็มีแต่น้องลาตี้อยู่กับแม่ตู้เพิ่นไปเฮ็ดนา
ข้าวแบบว่ามันอยู่พื้นหมู่แลมันอบมันดนละ มันเป็นข้าวเก่าแต่ว่ามันหักอ่อนนะ
ตอนนั้นก็
อ่อน
ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องแต่ก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าหลายๆอย่าง ถ้าเอาบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่หยังก็บ่งามเนาะ
อืม
มันก็หลายแนวพี่น้องข้าวก็ได้ เพื่อที่ได้มา ซีมเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> กินใส่ข้าวคักได้แล้วนี่ก็สิกินได้แล้วบ่ มัน อันน่ะพี่น้องรู้สึกกินเข้าไปแล้วก็
จำน้ำมันเนี่ย ฮู้รสชาตินั่นแหละ
มันมีแต่เผ็ดหน่อยหนึ่ง หักบ่ได้เผ็ดแฮง
เผ็ดบ่แต่ว่าบ่ได้เผ็ดนะจ๊ะกิน
เป็นนำคอ
ปกติคือกินแต่ละมื้อนะบ่ได้เผ็ด หรือว่าแบบมันร้อนบ่
มันบ่สบายเนาะมันก็บ่คือเก่าแหละ ข้าว กินบ่ได้นี่พี่น้องถ้ากินได้ก็คือสิกิน มันบ่ได้มีแนวกินได้คือสิกินหยัง หือ เป็นหมักทูซื่อๆยังออกก่อนเด้อ มันกินบ่ได้พี่น้องหน่อไม้นี่บ่กิน มีแต่ปลาอิหยังแม่เฒ่าเพิ่นต้มแล้วก็สิจานใส่ข้าวเนาะ เว้นนี่ยากอยาก เฮ็ดกิน
แกงอะไรเป็นอะไรวันนี้
กินแต่บ่หลาย คิดอยากไปหลายๆเนี่ย
อืมเคยแกงแต่เก่าแล้วใส่มะเผ็ด หลายหน่วยเติบแต่ว่าบ่เผ็ด เดี๋ยวนี้ก็เลยใส่คือเก่า
ปากหาดมันเลย
มันเผ็ด
รู้สึกเผ็ดอะ
กินข้าวกันจังหวะ
เพิ่นกินหน่อไม้คือกันพี่น้องบ่ให้กินบ่เขียบ่กิน ย้านพิษกระเพาะเอาแหละ มันลวกคอ คอเฮาบาดเด้
คือบ่อดกินข้าวแท้นะ จังหน่อย จักคำสองคำ
บ่อยาก
แบบนมนี่จะกินได้บ่
ยังบ่กิน
เนี่ยแล้วอดกิน มันเมื่อยให้บ่กิน ເຂົ້ານັ້ນເລີຍກໍກິນນຳບໍ່? ເນື້ອເຂົ້າເຮົາຕົ້ມນະ.
ບໍ່ຢາກ ຈະແລ້ວຢູ່. ນົມມັນກະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ກິນໄປແລ້ວມັນກະບໍ່ໄດ້ປານໃດ.
ອັນນີ້ວ່າບໍ່ມີຫຍັງໃນທ້ອງ ມັນຄາຍ ຢ່າງທີ່ບໍ່ຊ່ອຍແນວອື່ນ ມັນກໍຊ່ອຍບໍ່ໃຫ້ເຮົາເຈັບກະເພາະ. ເພື່ອ
ກິນໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ບໍ່ມີລົດຊາດເລີຍພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າແຊບໄດ໋ ຂອງມັກໄດ໋ນີ້ ຍັງບໍ່ແຊບ. <laughs> ໃສ່ປາແດກຄັກນີ້ ກິນຫຼາຍໆ. ເພິ່ນເຄີຍມາເຝົ້າພີ່ນ້ອງ ເວລາກິນເຂົ້າແລ້ວກໍມານັ່ງຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີຂອງທີ່ເພິ່ນມັກເນາະ. ແມ່ເຖົ້ານັ້ນລາວຊິແຊ່ອັນ ບາງທີກໍປາກັບເຂົ້າຫຍັງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊິກິນເນາະ ປະໄວ້ໃນນີ້ ໝາຈັ່ງບໍ່ກິນເດ້. ຖ້າໃຫ້ເຂົ້າລ້າໆ ເພິ່ນກໍບໍ່ກິນ. ແມວກໍຊິເປັນແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄືໝາໄດ້ ໝາບາງໂຕກໍບໍ່ກິນເຂົ້າລ້າໆ.
ໄດ້ລູກສີ່ໂຕຮະ ຈັກແມ່ນໃດລູກ ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງດົນລະ.
ແມ່ນ ມາແກງໜໍ່ໄມ້ກິນຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ ພໍດີມາແລ້ວກໍອ້າຍເກັ່ງກໍໜຶ້ງເຂົ້າ ແລ້ວກໍເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າໄວ້ ແລ້ວກໍອາບນ້ຳ. ຕົວແບບນີ້ຈະວ່າຂົມ ບໍ່ແມ່ນສົ້ມບໍ່ຈ້ະ?
ບໍ່ໄດ້ຜ່າ. ໜໍ່ໄມ້ຜົງໜຶ່ງໄດ້ປະມານສອງຖ້ວຍລະ.
ແມ່ນ ຫຼາຍເຕີບ.
ກິນນ້ຳມັນໄດ້ແປັບໜຶ່ງ.
เฮ็ดไปกินน้ำ
จอกในทางหน้านะมี จอกในหน้าเฮือน
ดอกไม้ วันแห่งความหัก
เอาอะไรใส่
<laughs> หลักไปซื้อ
จะเอาเงินไว้ใส่
เงิน ในถุงนั่นแหละ
เงินใส่
เงิ นข่อยนั่นแหละ สิประมาณตกอยู่ แสนปลาย สิประมาณตกอยู่100 กว่าบาทนี่แหละ
เอาจะไปได้ไหมเขาไม่เห็น
เสื่องไว้
มีไพ่พร้อม
นี่
พี่น้อง
<laughs> ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
ไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้คือบ่ได้
หายไวๆ หายไวๆไข้ก็ได้
งามแฮง
เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ขึ้นให้เกิน
มีไพ่พร้อม
วันนี้มื้อนี้วันที่14เดือน2พี่น้อง
บ่มีหยังหายใจเลย
วันแห่งความหัก
บ่มีหยังหายใจเลย
เป็นขายเต็มทางอยู่พี่น้องไปนะ ไปแล้วก็ใส่ถุงดำมา <laughs>
แม่นบ่ เขาคือบ่เห็น
เสื่องไว้และ
ว่า เพิ่นนะพี่น้องเขาไปซื้อยาแล้วก็ไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้แต่ว่าบ่ได้เนาะคือเห็นนี่แหละ
มีได้แต่ดอกไม้
มีแต่ผักขะแยง
ได้ดอกไม้มา
อ่า
<laughs> งามบ่
มีเงินเฉย
เห็นบ่
งาม ขอบใจ
มีไพ่นะ
มีไพ่พร้อมผักอันนี้
ในให้แม่แมปน้ำก็มี
พี่น้องงามแฮง
เงินนี่เงินซื้อนี่นะ เงินเหลือแต่โดนแล้ว
มีแต่แสนปลายนะซื้อเลย
แม่เงินตั้งแต่เงินผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปกี่พุ่นน่ะ บ่ได้ใช้เลยที่เห็นว่าไปนำกันจะไปเห็นบ่ได้เคยใช้
เพราะว่าเติมบัตรก็
มีแต่เติมบัตร
มีแต่เฮาเติมเนาะ
แม่
แบบว่าพาน้องลาตีเติมแล้วก็เสื่อมนำกันพี่น้อง
แม่เหลือประมาณเหลือเงินเหลือน่ะ10วันเหลือประมาณแสนปลายแหละ ยังเหลือจะกี่บาทนี้บ่ได้เบิ่งซ้ำซื้อแล้ว
ในบัญชีนะมีในบัญชีมี200ปลายพี่น้อง บ่ได้ตัวเนาะอันนี้เป็นความจริง
ความจริง
สาบาน
สาบานก็ได้
ก็ได้
ยันบ่ฮอดต้นร้อยปลาย
เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นให้เฮาเบิ่งเนาะ
สิประมาณ
ว่าซื้อให้อีก
100ปลายบาทนั่นล่ะ ยันบ่ฮอด200นี่นะ
โอ้งามแฮง
พอดีซื้อมาเลย
ดอกไม้ วันวาเลนไทน์พี่น้องได้อยู่เด้อ
<laughs> อิ่มทั้งข้าวแล้วบาทเลย
อิ่มแล้ว งามแฮง
กินข้าวหลายๆหน่อยนะ
หายใจบ่นำ
กินข้าวหลายๆนะ
วันเกิดบ่ได้หยังพี่น้อง เฮากับบ่ได้เงินนี่เนาะ
ก็บ่ได้เป็นหยังวันเกิดเพราะว่าบ่เคยอยู่แล้ว
เพิ่นบ่เคยจัด แล้วก็เพิ่นว่าบ่จัดก็ได้เนาะพี่น้อง เฮาก็ยังบ่ทันได้เงินแหน่เนาะ แต่เพิ่นน่ะเงินเหลือก็ซื้อให้แล้ว
ยังเหลือแต่สุดก่อน
เพิ่นไปแล้ว
แต่ข้าวครบรอบ แต่ช่วงแต่เก่าก็เคยซื้อให้เนี่ย
ว่า
เนี่ยที่ซอคล้ายๆ
ดอกนั่นเนาะ ดอกไม้ แต่ว่าอันนี้เป็นสีบัวพี่น้อง งามแฮง จะเห็นเพิ่น
ตัวนั้นน่ะสิเป็นผ้าสีเดียวกันนี่ออกสีส้มๆ ตัวนั้น
บ่
นะ ตัวซื้อแต่ก่อน อยู่ตลาด บ่อนไปทางซื้อของกินนี่แหละ บ่มีของกิน
บ่เป็นหยังพี่น้อง นี่ดอกไม้เนาะ
แกงหน่อไม้ มันก็ หน่อไม้นี่ก็กินบ่ได้
อยู่ได้ดนพี่น้อง ดอกไม้กันเนาะ ปาไว้ดนๆ ก็บ่เหี่ยวแล้วนี่ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นวัน เอิ้นวันหยังวะ วันแห่งความฮักบ่
แม่น
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
สุขสันต์วันแห่งความฮัก
บ่แม่นอันนี้เพิ่นให้เอาออกบ่
ใช่
นี่
โอ้ อันนี้ว่ามันเป็นป้ายนั่นเด้ เกี่ยวกับวันอันนี้แหละ
เออ เพิ่นเขียนใส่ในนี้เนาะ
แม่น
พอ
เขียนใส่คักแน่
มีไพ่แล้วก็เป็นโบอยู่นี่นะ
ถือว่าถืกได้ส่ำนี้ นี่ ดอกไม้กับดอกไม้ยาง
เออ มีอันนั้นพร้อม
ถือว่าบ่แพงไหม
ได้มีราคาพร้อม อัน 139,000 กีบ ประมาณ
ติดไว้
139,000 โอ้ 200 นี่แหละ 200
ฮอด 200
แม่น ป้า เงินเหลือส่ำนั้นมาซื้อดอกไม้ให้พี่น้อง
ซื้อดอกไม้
แม่น ขอบใจ อยู่นำกันทุกมื้อพี่น้อง แต่เพิ่นก็ยังซื้อให้เนาะ ก็ดีใจเนาะ
เขาหม้ออยู่เด้
แม่น
วันมื้อ
แต่ว่าวันเกิดเพิ่นนะพี่น้อง บ่ได้หยังเลย เฮาก็บ่ค่อยสบายอีหยังนี่ ก็เลยบ่ได้ซื้อหยังให้
จื่อได้เลย ช่วงแต่เก่าซื้อให้ดอกไม้อยู่เตาถ่าน
แม่นละ
ไปพอดีไปเตาถ่านแต่มื้อนั้น
เพิ่นซื้อดอกไม้ให้ยังอยู่เลยพี่น้อง
ไปซื้อแถวๆ ทางเก่าพุ้นแหละ เคยไปซื้อ
นี่งามแฮง
แบบคันสิโตแบบเป็นเงินกะ
หอมเนาะ
ย่านมันแบบมันเปื่อยออกมา ย่านบ่ได้ดน บ่งามคือแบบตัวนี้
เปื่อยมากเลย นี่ โอ้
อิ่มแล้วบ่ข้าวบาดนี้จะบ่กิน
บ่ได้ บ่อยาก
ไปอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วจั่งไปเอา จั่งว่าไปกินน้ำ
เขาบ่อยาก นี่ งามแฮงพี่น้อง มาเซอร์ไพรส์ได้ แกงหน่อไม้ก็บ่แซ่บแล้ว บ่ได้ใส่หยัง ไปซื้อบ่ได้หยัง
ป้าเสื่องไว้คักแน่ ย่านเห็น
ได้แต่ยากับดอกไม้
มันเฮ็ดก็งามนะ
นี่ เอาพี่น้อง จังใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปแล้วเด้อพี่น้อง จังใดก็ขอบใจและก็ดีใจ
<laughs> มาเซอร์
เพราะว่า
มาเซอร์ไพรส์ตอนท้าย
เฮาก็บ่มีหยังให้พี่น้อง คืออยู่นำกันก็บ่ว่าเฮาหามาได้ก็มีแต่น้องราตรีเนาะ เป็นผู้ใช้จ่ายพี่น้อง เพิ่นน่ะบ่มีเลยในโตเพิ่นน่ะ เพราะว่าเฮาก็มีค่าใช้จ่ายหลายเนาะในครอบครัวนะ ก็บ่ได้เก็บดอกพี่น้อง แล้วก็บ่มีเลยเนาะ นำอ้ายเก่งนี่ก็คือมีแต่เท่านี้แหละ
บ่มี
สาบานได้เลย
สาบานได้บ่มี
แม่น บ่มี เพราะว่ามันก็เว้าความจริงเนาะ เฮาก็ แต่ก็พากันหาพี่น้อง เพราะว่าเฮานะ ถ้าบ่มีแนวใช้จ่ายอิหยังมันก็พอเก็บได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็หลายอย่างพี่น้อง ในครอบครัวนี่แหละ เฮาก็หลายอย่าง มันก็บ่ได้จำเป็นต้องเว้าหั้นนะเนาะ มีก็ซอยกันพี่น้อง ซอยกันหา แล้วก็ใช้จ่ายไปแต่ละมื้อเนาะ หลายๆ อย่าง ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง มันก็เป็นสิ่งสำคัญได๋
แม่น
ต่อให้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่ามันก็
มันเป็นแบบความรู้สึกมาแล้วก็ได้
แม่น มันก็แบบน้อยกว่านี้ก็มีพี่น้อง ราคามันก็สิมีตัวเนาะ ตัวแพงตัวถูกเนาะ
มีเบิด
ก็บ่เป็นหยังดอก อันนี้ก็แพงสุดๆ แล้ว
ดอกเดียว ดอกเดียวก็มี แล้วแต่ผู้สิซื้อ
แม่น
ก็บ่ได้ขอหยังพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
แม่น
ทำให้ความฮัก
ก็ขอให้ FC เนาะ พี่น้องทุกๆ ท่าน จงมีแต่สุขภาพร่างกายเข้มแข็งเนาะ ก็ที่ว่ามาติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเนาะ
โดย
ก็บ่มีหยังให้พี่น้องเฮาก็
เดี๋ยวคำอวยพรนะ
แม่น อันนี้ก็บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเห็นนี่แหละ ไปดุหลาย ไปนั่นไปนี่เนาะ คือเห็นนั่นแหละ แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าสิมีเนาะ พอแต่ได้กุ้มในครอบครัวพี่น้องเอ้ย คือเห็นนั่นแหละ คือเพิ่นก็หามาพี่น้องได้ก็มีแต่น้องราตรีเป็นคนใช้จ่ายพี่น้องในครอบครัว ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> โดยเอาคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอให้สุขกายสุขใจเบิดทุกๆ ท่านเด้อเนาะ โดยจากคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเด้อ